ปีกายนี่บ่ได้
หนูมามื้อนั้นมันบ่ทันแดงปานนี้
แม่น ข่อยบ่ทันได้ไปส่ง เพราะว่าข่อยไข้ปีกายนี่ พ่อใหญ่เคนก็บ่มา
โอ้ย เบิ่งเบิ่ง
เลยบ่ได้กิน
พุ้น
ตัวมีบักฮุ่งตำบ่
แดงจึ่งครึ่งจริง
เอาบ่
ไม่เอาก็สิเอาจักหน่วยล่ะสนาวซั่น
มันเหิม
คันมาแล้วก็ขอจักหน่วยล่ะสนาวซั่น
เอาหน่วย
เอาแต่สิเอา แต่สิเอาแต่แล้วแต่ภาพ
เอาหน่วยมันเหิม
อันนั้นมันเหิมนั่นล่ะ เอา เออ ปากเดียวท้องเดียวบ่ยากดอก ไปกินนำหมู่
เออ
มื้อนี้หมู่ชวนไปกินไอ้วันเกิดหมู่
เออ
<laughs> สิพากันกินตำซั่ว
เออ
วันเกิด
เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้
โอ้ย มาก็อยากฝากของฝากอินทผลัมให้กินให้ซิม ขอบคุณหลายๆ ได้บุญได้คุณ ได้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจน เออ ให้เล่าอันสิหาอันกล้ามาดำนา ก็เลยอันว่างก่อนเลยหาพ่อใหญ่ตุ๋ยบ่ทันเห็น สงสัยสิไปสนพุ่นละพ่อใหญ่ตุ๋ยนั่น บ่ หนูมาถ่ายคลิปลาวดำนาสามเขาซื่อๆ หมู่บ้านหนูก็มาถ่ายไลฟ์สดแล้ว เออ มาถ่ายเอายามลาวสามเขาซื่อๆ แต่ว่าคันมื้อใดเขาเจ้ามาสามนี่ก็สิขี่เลาะมาเบิ่งดอก มาถ่ายคลิปเอาดอก <laughs> ว่าซั่นตั๊วล่ะ ได้ฮอดคลิป <laughs> ก็จะมาขี่ส่องมาจั่งซี้ตั๊วล่ะ พอได้มีหมู่
ก็นั่นล่ะ
พอได้มาส่องเบิ่งแหน่ พอได้มีหมู่ มื้อนั้นก็มาอยู่ บ่มีผู้อยู่ หมู่บ้านนี่ส่องเบิ่งอยู่
แม่ไปหยังล่ะ
เออ ยามมื้อเช้านี่ล่ะ ป๊าด อันหมู่นั้นเหลือง อันหมู่นั้น หมู่นี้เหลือง อันนั้นแดงจึ่งครึ่ง
มัน
อ่ะ มันแดง มันคือต่างสีแดงต่างสีเหลืองฮึ
บ่รู้คือกันละ
โอ้
นี่แม่สิเก็บให้ คัน
อย่าเอา อย่าเอาหลาย อย่าเอาหลาย
บ่หวาน มันบ่หวานอีหลี เพราะเฮาเอาเบี้ยปลูก
เอาไปต้มเชื่อมเอาก็ได้ บ่เอาหลาย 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 เอาไปซิม เอาไปซิม เอาไปซิมซื่อ
ๆ อันเป็นอันนี้ก็เอาหมด บ่เอามันก็หล่นถิ่มคือเก่าตัวนั้น เห็นบ่ มันหล่นลง
อยู่สาละร้อยมันหน่วยน้อยหล่นกาบพื้น แต่เสียดายมีแต่หน่วยน้อยๆ ก็เจาะแกะแจ้ซ้ำอันม้วนอันเทิงๆ อันเขาเจ้าว่าเขาเจ้าปลูกประดับซื่อๆ เด้ว่าซั่น มันเป็นอันประดับตัวซุมนั่นว่าซั่นเขาเจ้าว่า มื้อนี้ยายลาวอยู่ผู้เดียวเด้บาดนี้ โอ้ย ย่างอยู่นำเลาะนำฮั้วนำสวนจั่งซี้ล่ะ หม่องมันมีความสุขยายเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดได้ เออ พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่อัน
พ่อใหญ่งบ เป็นไข้ต่ออีกแล้ว ออกมาบ่ได้
เป็นจั่งใด
เป็นไข้ต่อ มื้อวานก็ว่าเกล็ดเลือดต่ำ มื้อนี้ก็เป็นไข้อีก ก็เลยบ่กล้าเข้าไป ย้อนว่าเป็นไข้นั่นล่ะ คันบ่เป็นไข้ก็สิแว่แล้ว ไปย่างออกกำลังกายซุมื้อยามมื้อเช้าสะละลอยนั่น
อยู่เฮือน
ใจหนึ่งใจสอง เอาเขียดน้อย อยู่นาแหล้ว อยู่โรงพยาบาลนั่นแหล้ว
โรงพยาบาลเสเฮานี่บ่
เออ อันแม่เหนยออกมามื้อเช้านี่
เอาคือว่าส่งเลย
บ่ บ่ อยู่เสนี่ล่ะ
ติ
บาดนี้คันสิเข้าไปก็ย้านติดไข้เนาะ ให้ไข้เซาซะก่อนจั่งสิเข้าไป
โอ้ย แม่ก็ว่าคือกัน
ความหมายนั่น เฮาก็ย้านติดหลานติดหยังเนาะ หลานก็แฮ่งบ่ค่อยมีแฮงเนาะ หอมนั่น คันมันติดหยังมันก็ยาก
ได้เก็บมาจะไปเด้อ
เออ หมู่เจ้านั่นคันเฒ่าแล้วนั่น คันส่ำใดส่ำหนึ่งก็ให้เซาซะก่อนจั่งไปยามกัน
เออ
เออ คันบ่มีผ้าปิดจมูกนี่ คือหนูบ่ไปไสเด้ คันมีอยู่
ตลอดนี่ข่อยก็
แม่นมีได้ก็บ่กล้าไปใกล้ปานใด คันเป็นไข้นี่อย่าฟ้าวไปใกล้เพิ่น บ่แม่นว่าบ่ห่วงใยกันเด้ หนูเว้ากับเพิ่นอยู่ มันก็โรคภัยหลายเนาะยาย ในโรงบาล ออกมาฮอดบ้านฮอดหยัง ข่อยก็เอาบักพวบักบัวบักหยังไปให้ผัดใส่ไข่ใส่หยังกินอยู่ดอก
เออ
หาเทื่อข่อยพ้ออันมันหน่วยแก่หน่วยหยัง ข่อยก็เก็บไปให้ผัดใส่ไข่ ข่อยก็เลยว่าอันมันเป็นไข้เป็นหยังก็บ่อยากไปนั่นปานใด โรคภัยมันหลาย
เออ
ช่วงนี้มันก็มีโควิดมีหยังแหน่อยู่เด้
โควิดนั่นล่ะหลาย
นั่นล่ะจั่งว่าบ่กล้าไปใกล้นั่นน่ะ ยายหนูก็ว่าเจ็บคิงเจ็บคางอยู่นั่นน่ะ ยายหนูพัด ยายหนูพัด แม่ยายจ้อยนั่น
เออ
ก็ว่าเจ็บคิง
เออ
ก็บ่ทันพาแม่ไปตรวจ คันตรวจ อันนี้ยินแต่เขาสอนว่าคันตรวจย้านเขาส่งละเอียด ย้านบ่มีผู้เฝ้าว่าซั่น
อ้าย สูตรเดียวกันกับพ่อใหญ่หน่อยนั่นล่ะ
ทั้งย้านนั่นหลานบ่มีผู้เอา ทั้งย้านบ่มีผู้เอาหลานก็พองว่าซั่น ได้ยินแต่เขาสอน คันส่งก็ย้านเขาส่งละเอียดพะนะ
เอ้ย เจ้าย้านไข้ก็นั่น คันว่าบ่ไปนี่จะมันสิเป็นนั่น มันสิเป็นนั่น ไอ้หยังก็ล่ะ ไอ้
พอ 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 ยาย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
บ่แม่น ข่อยสิเก็บออกให้มันหมดนาง
บ่ เอาซั่น เอาตามสบายใจซั่น
ข่อยเก็บหน่วยสุกมันออกให้มันหมด
โอ้ เอาเก็บออกจากหุ่นมัน เอาคัดออก คัดออก
มื้อใหม่มัน
กินบ่ได้ก็สิไปต้มน้ำเชื่อมน้ำตาลกินเอาดอก ขอบคุณมากมาย คุณยายเก็บนะคะ ช่วงนี้ลูกไผ่เพิ่นบ่อยู่ พ่อเพิ่นป่วย เพิ่นก็ยังอยู่อุดรอยู่เด้เดี๋ยวนี้ เป็นอาทิตย์แล้ว กลับไปสองเทื่อแล้ว การป้อนข้าว อันข้าวต้มสายยางเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ให้อาหารทางสายยาง
เออ บาดนี้ก็ป้อนข้าวต้มก็ซี้ดังกันแล้วล่ะ มีสายออกซิเจนถังอยู่หั่นละ
เออ
เพิ่นสิมามื้อนี้ล่ะ อาจสิมาจัก 3-4 มื้อ เลขออกแล้วก็กลับไปอีกจั่งซี้นะ
เออ
เออ ก็ไปเฮ็ดงานเพิ่นนั่นล่ะ คันอยู่จั่งซั้นมันก็บ่ได้พัก มันก็สิเมื่อยเนาะ
เออ
มาพักจัก 2-3 มื้อ เออ เปลี่ยนกันก็สิกลับไป
ลูกเขย ลูกสาว ลูกชายเจ้าไปบ่
บ่ ลาวก็เฝ้าโต๊ะลาวอยู่นี่ล่ะ
ติ จังว่า
นอกจากว่ามีเรื่องจำเป็นอีหลีอีหลอพุ้นล่ะ จั่งว่า พุ้นล่ะ ฮอดมื้อพุ้น